เช้าวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 นะคะ
เกี่ยวหัวน็อตมั่งหัว
ที่นี่กุ้งวังอาค่ะ ก็เก็บเกี่ยวแข็งแรงดีนะคะ น้ำระดับน้ำขึ้นมาที่เท่าไหร่ละคะ
ตัวเล็กเยอะ 3.2
ตัวเล็กเยอะขึ้นนะคะ
เหลือระดับน้ำตัวเล็กเยอะขึ้นจะปล่อยไปเยอะแล้ว
วันนี้ อยู่ฝั่งตะวันออกอยู่นะคะ ติดน้อยลงค่ะ อาจจะมีการ
นี้ตะวันตกตะวันออกยังไม่ไปเอา
เอาเหรอ
ตะวันตกที่เคยติดดีๆหน้าเป็นไรใส่อากาศ
เราก็ปล่อยให้เราพูด น้ำร้อนน้ำเค็มไปมั้ง
ปลามันหมุนตายก็มีวิ่งเหมือนอารมณ์โดนกับชา
วันนี้ก็จะมีกุ้งประมาณนี้นะคะ ที่ต้องเฝ้าระวัง
เพราะ
ช่วงปีใหม่ก็ต้องระวัง
โลกหรือลอย ไป6 กิโลออก
ฝั่งตะวันออก
มันแดงก็เดี๋ยวน้ำขึ้น
6 โลค่ะ เท่ากับรอบแรก
หักปลาแล้ว ช่างสุ่มหักปลาชุดเดิมน่าจะ
คางดำตัวนี้ใหญ่จัง อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
มีทุกไซส์ อาจจะพอได้สีมันจะไม่สดเพราะว่า
29 ธันวาคม 2567 ค่ะ วังอานะคะ
อันนี้ฝั่งตะวันตก
ได้ 13 โลฝั่งตะวันตกนะคะ
ยังกู้ไม่เสร็จครับกู้รอบที่1ตั้งแต่ตีห้า
รอบที่ 1 ตี 5ค่ะ
45
ตอนนี้ตี 5:45แล้วนะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีค่ะ วันนี้มีการรินน้ำเข้าเมื่อตั้งแต่
2 วันแล้ว
เมื่อวานเช้า วันนี้วันที่ 2 แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นมาที่ 3.5 บล็อกแล้วค่ะ เราเห็นกุ้งที่มีสีแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ อันนี้พ่อก็ยังดักให้อยู่นะคะ หัดไปกู้นะคะ รอบ 2 มาแล้วนะคะ
5 โลได้
ได้ 5 โลค่ะ
5 โล
ฝั่งตะวัน
ตะวันออก
ออกค่ะ แอบเก็บข้อมูลเล็กน้อยนะคะ มีอาการเล็กน้อย บล็อก 3.5 ค่ะ
นี่ครับเป็นวิธีการทำงานนะครับเบอร์1 2 3 4 5นะฮะนี่6 7 8 9 10 11วันนี้มี11เบอร์เนาะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะชั่ง แล้วค่อยหักตะกร้าออกกัน